โอกาสในครั้งนี้ ข้าจะโปรยพิษใส่ฮ่องเต้และยอดฝีมือ ที่อยู่รอบตัวฮ่องเต้ทำให้ยอดฝีมือต้าถังอ่อนแรง ที่แท้เกาหลีเชื่อสมคบคิดกับพวกนี้
ข้าไปคนเดียวก็พอ
เจ้าไหวเหรอ
หืม เจ้าว่าไงล่ะ ข้าเดาเอาไว้ไม่ผิด แผนของพวกเจ้าก็คือลอบสังหารฮ่องเต้ น้องเมืองเตีย ไม่เจอกันกี่วันนะ ข้าหลีไปคิดถึงเจ้ายิ่งนักแต่ว่าวันนี้ ต้องใช้ดาบฟาดฟันซะแล้ว ตะลุงเผย คิดว่าวันนี้ต้องขัดคำสั่งของท่านซะแล้วเหรอนะ ต้องลงมือสังหารไม่เว้น ถึงจะพูดแบบนั้น ข้าก็กังวลอยู่ดี ทำได้เพียงร่ายกรสักบท ลดความพุ่งพล่านในจิตใจ ว่าเหนือศีรษะจอมยุทธผู้กล้า กระบี่ข้างเอวสาดแสงวาววับนั่งบนอาชาศึกสีขาวสง่าย่างก้าวดุจดาวตก สิบเก้าปิดหนึ่งชีพพันลีไล่ล่องรอย สะบัดชายผ้าคลุมจากไป ซ่อนตัวและนามนั้น
เขาเป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งของถูโปท่านเอาชนะเขาไม่ได้หรอกรีบไปเถอะ
คิดดีแล้วเหรอที่ช่วยศัตรูแบบนี้ เฮ้ย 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 ฮะเฮ้ยเฮ้ยฮะ ฮะ เฮ้ย เจ้าออกมาทำไม เฮ้ย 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 เออ